สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับช่องณ จารัตน์ทุกท่านนะครับผม เอานี่ผมจะมารีวิวนะครับผม อันนี้ผมจะทำการเปลี่ยน circuit breaker นะครับตัว main นะครับ ตัว main หลักนะครับ เนื่องจาก ตัวตัว main หลักตัวนี้นะครับ แอมป์สูงไปนะครับ นะครับ ก็ อันนี้เป็นบ้านบ้านใหม่นะครับบ้านใหม่ที่จะ แจ้ง คอมพิวเตอร์ไฟฟ้านะครับ แต่พอไฟฟ้ามาตรวจแล้วครับ ตัว เบรกเกอร์ main หลักเนี่ยมัน แอมป์สูงไปครับผมนะครับ ก็เลยการไฟฟ้าแนะนำว่าให้ใช้ ตัวห้าสิบแอมป์นะครับผมก็เลยได้ไปซื้อมาใหม่นะครับ ครับนี่นะครับ ผมก็เลยได้ไปซื้อมาใหม่นะครับ นี่เป็นของ Square D นะครับผม Square D ครับ ครับนี่นะครับผม Square D นะครับ ตู้ก็ตู้ของ Square D นะครับก็ต้องต้องใช้ลูกของมันนะครับ นะครับผม เอาเรามา ชมกันเลยนะครับผม การเปลี่ยน circuit breaker ตัว main หลักนะครับผมของ Square D นะครับ นะครับ พี่เมย์ยังมาโดนขาร้องลูกนะ ต้องถอยไปนะครับผม เดี๋ยวถอดถอดหน้ากากก่อนนะครับ ถอดหน้ากาก ไอ้ตู้ควบคุมออกก่อนนะครับ โอ้ดูนะครับ นี่ช่างไฟเขา เดินให้นะครับผู้รับเหมานะครับ ส่วนผมก็ มีหน้าที่ ในการเปลี่ยน ก็ พี่เบย์ยังโดนสายพ่อนะครับ ถอยถอยห่างหน่อยเร็วเร็ว ถอยไปห่างอย่ามาใกล้มากนะครับ เอาเพื่อความมั่นใจนะครับมาเช็คเช็คไฟดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไขควงวัดไฟนะผมไอ เส้นน้ำตาลนี่เป็น เป็นลายนะครับผมส่วนนี้เป็นนิวตรอนนะครับ เอ่อเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยนะครับเราก็ต้องตัด ถอดถอดสาย ตรงมิเตอร์ออกก่อนนะครับ มิเตอร์ตรงเสาไฟฟ้านะครับผมเราถอดออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ครับผมจะมาดำเนินการถอด สายไฟนะครับ ตรงมิเตอร์ออกนะครับผม เพื่อความปลอดภัยในการซ่อมบำรุงนะครับ ปลอดภัยต่อชีวิตและ ทรัพย์สินของเรานะครับผมนะครับ ผมจะดำเนินการถอด สายออกให้ให้นะครับผมให้ดูให้ทุกท่านได้ ชมเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น สายไฟนะครับ อ่าสายไฟ
ช่วยด้วย
เข้าไปในบ้านนะครับผม ส่วนนี้จะเป็น input นะครับ พุทเข้ามาจากไฟฟ้านะครับสายไฟฟ้าเข้ามานะครับ นะครับเป็นอ่าเป็น แอล เอ็น นะครับ แอล เอ็น นะครับ นี่นะครับผม ส่วนจะมีเป็นเป็นเอาพุทนะครับ ออกไปบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นใช้สายแบบฝังดินนะครับ ใช้สายแบบฝังดินเลยนะครับ ฝังใช้ฝังดินใส่รอยท่อเข้าไปนะครับ เรามาทำการถอด สายไฟออกจากมิเตอร์ไฟฟ้ากันเลยนะครับ เพราะว่าเราซ่อมบำรุงเมนเมนหลัก เราก็ต้องมาถอดตรง มิเตอร์นะครับ แต่ถ้าจุดอื่นเราก็ ถ้าซ่อมภายในบ้านก็ก็ สับเบรกเกอร์ลงก็ซ่อมได้เลยนะครับ อ่า เพื่อเพื่อความชัวร์นะครับ เราใช้โครงเช็คไฟนะครับ มิเตอร์การไฟฟ้ามาตรฐานนะครับ เข้าเดินเข้ามานะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ ซ้ายมือสุดจะเป็น L นะครับ ขั้ว L นะครับอ่านี่ นี่ไฟจะขึ้นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ส่วนนี้จะเป็น N นะครับ N เป็น L ก็เป็น line นะครับ line N N จะเป็น neutral นะครับ เส้นลายจะมีมีกระแสไฟนะครับ จ่ายเข้ามานะครับ นะครับ ส่วนวงจรตัวนี้ก็จะมาผ่านมามิเตอร์นะครับ นี่ครับผม จะมีมาตรวัดต่างๆ ส่วนขาออก output นะครับ จะเป็นนี่ อ่านะครับ ไอเส้นเส้นลายนะครับลาย เส้นลายหรือเส้น L นะครับนี่ จะอยู่ฝั่งขวามือสุด สังเกตจากสีก็ได้นะครับ แต่เพื่อความมั่นใจนะครับว่า มีการต่อถูกไหมอะไรผมก็ต้องเช็ค ด้วยนะครับ นี่จะเป็นเส้น neutral N นะครับผม วิธีการถอดนะครับ ต้องใช้ไขควงที่มีฉนวนนะครับ ถ้าเป็นไขควงที่แบบมีมีเอ่อว่า มีเหล็กมีอะไรก็ตรงนี้นะอันตรายนะครับห้ามใช้นะครับ นี่ครับเป็นการซ่อมที่ปลอดภัยนะครับ ในการซ่อมเอ่อเปลี่ยนมิเตอร์โอ้เปลี่ยน เบรกเกอร์นะครับ จุดเมนหลักนะครับ ในบ้านนะครับ เราก็ดึงนี่ เราก็ปลดออกเส้นเดียวก็พอนะครับปลดออกเส้นเดียวก็พอนะครับ เส้นเส้นลายนะครับ เส้นที่จ่ายไฟเข้าไปในบ้านนะครับ ประมาณนี้ก็ ก็ถือว่าเราตัดวงจรไฟไปแล้วนะครับ นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการซ่อมบำรุงนะครับ ต่อไปก็จะทำการไปเปลี่ยนเบรกเกอร์นะครับ ข้างในบ้านกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราถอด สายไฟที่ มิเตอร์เสาไฟฟ้าออกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการรื้อสายนะครับ ตัวเมนหลัก นะครับ สายไลน์กับสายนิวตรอนนะครับผม ออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ โอ้โหแน่นมากครับ ต้องใช้โครงใหญ่หน่อยครับ อืม บาดอมโมปี ไฮเบ้เฮ้ยวะ ครับผมนี่ก็ต้อง อ้าว คลายน็อตนะครับ คลายสกรูครับ บาด กำลังครับกำลังทำมานุ่น ครับผม ครับ ผมมันจะได้ นั้นเราก็ดึงออกเลยนะครับ แน่นนิดหนึ่งครับเพราะว่าตู้มันแคบมากครับ ดึงออกเลยนะครับ สายมันเยอะครับมันแคบนะครับผม นี่ผมไม่ได้ทำนะครับเป็นผู้รับเหมาก็ทำ แต่ผมก็มา ซ่อมบำรุงให้ครับ เป็นบ้านน้องสาวเองนะครับก็เลยได้ ดูให้นะครับ อ่าพอสาย ออกแล้วนะครับผม ต่อไปเรางัดนะครับใช้ใช้ไขควงครับ งัดออกได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็งัดข้างบนต่อนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับพี่น้องนะครับผมผู้ติดตามผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ เราถอดออกมาแล้วนะครับ วิธีการถอดนะครับก็ ไม่ยากนะครับ ก็นี่ครับตัวนี้จะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบสามแอมป์นะครับผม ซึ่งไม่ไม่ผ่านการไฟฟ้านะครับ นี่ครับมันก็ Square D ครับตัวเก่า ยี่ห้อนี้ก็ราคาจะสูงหน่อยนะครับผม ลูกหนึ่งก็พันกว่าบาทนะครับ อ่านี้ตัวใหม่ครับตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ เอาเรามา ดูวิธีการ ใส่เข้าไปใหม่ได้เลยนะครับ นี่ การใส่ก็ก็ต้องใช้แรงกดนิดหนึ่งนะครับ ต้องดูให้มันมันตรงเข้ากับ นี่มันจะมีบากของมันนะบาก มีล็อกของมันนะครับ เราใส่ตัวข้างล่างมาดูกันครับ ต้องใช้แรงกดหน่อยครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าวางวางติดอันนี้พอนะ ให้หน่อย นี่ครับ นี่ครับ เราใส่ ตอนใส่นะครับใส่ตัวล็อกด้านล่างก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็น นี่จะเป็นขาล่างนะครับขาล่างตัวล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวล็อกขาล่างนะครับ ดันเข้าไปก่อนนะครับตอนใส่ ตอนใส่ก็ดันเข้าไปก่อน อันนี้จะเป็นขั้วนะครับ ขั้วไฟนะครับ L กับ N นะครับ เอาตอนใส่เข้าไปเราให้ใส่ ตัวล็อกด้านล่างครับเข้าไปกับ ชุดรางนะครับกดปึ้งแล้วก็ กด กดขั้วเข้าไปทีหลังนะครับผม นี่ครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับนี่ โยกดูนะครับโอเค พอล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ ใส่ขั้วไฟไปเลยนะครับ ก็ใส่ใส่ใส่ไฟไปเลยนะครับ ถ้ามันแน่นเราก็ ทำการคลายน็อตก่อน โอเคได้สุดแล้วนะครับเราก็ใส่ สายไฟเข้าไปเลยนะครับ นี่ นี่ผมจะใส่ L ไอสาย L ไปก่อนนะครับสายนี้สายลาย สายสีน้ำตาล โอ้ต้องใช้แรง สายมันใหญ่ครับมันแข็งครับสายตัวนี้ จริงสายฝังดินนี้ต้องใช้สาย เอ็น วาย วาย นะครับ จะมีชนวนหุ้มสองชั้นนะครับผม เป็นสายสีดำนะครับ นะครับ กันน้ำกันรั่วนะครับได้ แล้วก็ต้องร้อยท่อด้วย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ โอเค โอเคพี่น้องครับผม อ่ะ แต่ละขั้วนะครับเราต้องขันให้แน่นเลยนะครับผม ถ้าขันไม่แน่นมันเกิดการ spark แล้วก็จะไหม้ได้นะครับ สายมันจะไหม้ได้นะครับก็เคยเจอเหตุเหมือนกันนะครับ ที่หมุนแบบ ค่อยๆนะครับ สุดท้ายเวลาใช้ไฟเยอะๆไปมันจะ spark นะครับ มันทำให้ไหม้ได้นะครับ นะครับ ก็ เราก็จะทำการ ต่อไปก็จะไปทำการ เอาสายลายนะครับเข้ามิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลยครับโอ้นี่แหละครับผม
ต้องมีคา
ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ไม่ร้อนครับ อากาศไม่ร้อนเย็นสบายดี
เสียงบัว
อ่ะ นี่ครับมันมาจุดเดิมเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ตรงจุดมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ ผมก็จะทำการ กรอบสายเข้ากับมิเตอร์มันให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะไป ทดสอบระบบไฟในบ้านต่อนะครับ
วัว เพราะดู พ่อทำไมวัวเยอะจัง
ครับ
พ่อดูวัว พ่อพ่อ
นี่ครับผมก็จะทำการประกอบ สายลายสายเอ่อ L นะครับ เข้ากับมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับผม ต้องระวังด้วยนะครับ ระวังเรื่องไฟดูดนะครับ นี่ครับผม ทางนี้ก็ต้องขันแน่นๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันจะ spark ได้เหมือนกันนะครับ ครับผม โอ้แน่นมากเลยครับพี่น้องเอาเอาแน่นเลยเลย นี่นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับก็เช็คดูดีๆครับ อ่าเช็คดูนะครับไม่แน่นก็เราก็ ดูทั่วๆเลยครับผม ว่า ช่างติดตั้งให้เรา แน่นหรือเปล่าขันแน่นหรือเปล่าถ้าไม่แน่นก็ขันเพิ่มอีกครับ อย่าลืมนะครับผม
ความวิบัติ
นี่ตัวสำคัญเลยนะครับปากท่อ ครับ ปากท่อครับ ตัวนี้ห้ามลืมเลยนะครับห้ามลืมเลยนะ นี่สำคัญมากเลยครับ โอเค เราได้ประกอบ ใส่สายเข้าไปกับมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณให้วันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับครับโอ้
ยายเพลินๆกันด้วยนะครับ
เออครับครับครับ เอาลูกเชยบอกนะครับกดตัวไหนครับกดอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe อย่าได้เวอร์เลย กันไปด้วยนะครับ
โอเคครับทุกท่านเดี๋ยว
ผมขอละ
ไปทดสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้านกันเลยนะครับ
ผมขอลา ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผมนี่ครับ
เออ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 
บรรยากาศหน้าบ้านนะครับผม ที่ผมจะทำการซ่อมนะครับ ครับผมหลังจากที่ประกอบไฟเข้ากับ ประกอบสายไฟเข้ากับ มิเตอร์ไฟฟ้านะครับเราก็มาเช็คตัวเมน เมนหลักตรงตู้ควบคุมนะครับภายในบ้านนะครับนี่นะครับผม มาเช็คไฟกันเลยนะครับ โอ้ไฟมาแล้วผม โอเคครับ ระบบไฟนะครับมาแล้วถูกต้องนะครับ ต่อสายไฟถูกต้องนะครับผม ต่อไปเรา ยกเบรกเกอร์ขึ้นเลยนะครับ ปึ้งนี่ครับผม นี่นะครับ โอเค เราก็ทดสอบ ไฟแสงสว่างครับดูไฟแสงสว่างครับ โอเคนะครับผม ครับ สำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับก็ขอกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปนะครับประโยชน์ดีๆนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้อง
ช่างช่างณนะครับผมจารัต
เป็นกำลังใจให้น้องมาอีกด้วย
ครับช่างณจารัตนะครับ ช่องดีๆมีสาระนะครับ น้องเอกมาช่วยฝากหน่อยไหมครับฝากอะไรครับกดไลค์ครับ
ก็ได้ก็ได้ ก็ได้
อ่านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ก็ขอสวัสดีครับผ
ขอจูบด้วย
ม